ก็กาบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแชมป์กระดาษสิ่งนะครับผมวันนี้ก็มาล้างรถนะไม่ต้องสงสัยครับว่าทําไมมืดมาล้างรถผมทํางานเลิกตีห้าครับผมฝุ่นเฟืนก็เลยกเกาะเลยว่าจะมาล้างรถหน่อยพอดีร้านเขาเปิด ฝุ่นเกาะเต็มหมดไม่ได้ล้างมาหลายวันแล้วเดี๋ยวขออนุญาตล้างรถก,ก่อนครับผม Cause I wanna talk about this, but they're talking to an enemy. I've been broken down like my food in my stomach. Hanging these feelings, but act like I love it. I don't wanna cheat, nah. I'm a fair play. I don't wanna crash land like an airplane. I want you back, but when you act like that, like a one sided talk, you don't call me back. Yeah, times were hard, and when you left, they got harder. My bed got colder, and my room got darker. I'm still in love, I know. ตอนนี้เราก็ล้างรถเสร็จเรียบร้อยแล้วครับรอให้รถแห้งก่อนแล้วไฟเอาผ้าเช็ดอีกทีเนาะดูรอบเดี๋ยวดูรอบทันก็มืดมืดหน่อยนะทุกคนอาจจะไม่เห็นอะไรนะมันมืดอะ่ะผมก็เลิกงานทำงานเสร็จก็เลิกงานประมาณตีห้าครับผมก็มาล้างรถเลยลานเขาก็เปิดพอดี เดี๋ยวรอให้รถแห้งก่อนนะครับผมเดี๋ยวค่อยมาเช็ดอีกทีนะโอเคเช้าแล้วรถยังไม่แห้งนะโอเคเดี๋ยวเรามาเช็ดรถกันเลยดีกว่าครับผม เสร็จเรียบร้อยครับผมก็รีบๆนะทุกคนโอ้ยยังต้องเปือนอยู่เลยรีบๆนะทุกคนนี่ก็ต้องรีบกลับละ <N> โอเคถ้าใครชอบลี่นี้ก็อย่าลืมกด like <N> ไลค์กดซับสไคร์ e แล้วก็กดกระดิ่งน,นะครับอย่าลืนะครับสวัสดีก็วัสเีครับอ้ห่วงนอนเว้ย